ตัวของเธอนั้นได้ยินเสียงกระซิบมาจากปลายเตียงครับในตอนนั้นเองเนี่ยเธอเนี่ยเริ่มอึดอัดแล้วก็หายใจไม่ออกตัวเนี่ยเย็นเฉียบเลยครับพยายามร้องให้พี่สองคนนั้นช่วยแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับน้ำตาเนี่ยไหลออกมาอย่างทรมานครับในใจเนี่ยก็พยายามท่องคาถาบทสวดชินบัญชร
Tilly, tilly, ball. Close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.
สวัสดีครับทุกคนครับพบกันเช่นเคยกับผมหนึ่ง nuenglc ครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันกับในช่วงของหลอนต่างแดน อี พี ที่สามแล้วนะครับในส่วนของเรื่องราวหลอนๆที่คุณจะได้รับชมรับฟังกันใน อี พี นี้นั้นเป็นเรื่องราวของผู้หญิงท่านหนึ่งครับที่ได้ไปเที่ยวที่สถานที่แห่งหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้แล้วไปพบเจอเรื่องราวสยองขวัญกับเพื่อนๆที่ไปด้วยกันนี้นะครับตอนที่ไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวที่ผมพูดถึงนี้นั่นก็คือที่เกาะเชจูประเทศเกาหลีใต้นั่นเองครับ หลายๆคนคิดว่าที่ต่างประเทศเนี่ยไม่น่าจะมีผีหลอกหรือคนไทยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศกันเนี่ยไม่น่าจะโดนผีหลอกเพราะว่าคนละศาสนาผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่เกี่ยวเลยนะครับโดนเหมือนกันหมดที่เกาะเชจูประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับเรื่องธรรมชาติที่งดงามซึ่งบนเกาะนี้นะครับก็จะมีพวกโรงแรมมีรีสอร์ทสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ทางประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าธรรมชาติที่งดงามขนาดนี้ยังมีเรื่องหลอนๆที่น่ากลัวนั้นซ่อนอยู่ด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันใน อี พี นี้นั้นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนในช่วงของหลอนต่างแดนกับ G-Night G-Night เนี่ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ยานอนหลับนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นสมุนไพรสกัดที่มีส่วนผสมของดอกคาโมไมล์แล้วก็เห็ดหลินจือสกัดซึ่งเป็นสมุนไพรที่ช่วยคุณนั้นนอนหลับสบายนั่นเองครับสำหรับใครที่พักผ่อนน้อยหรือว่าเครียดจนนอนไม่หลับเนี่ยอยากนอนหลับสนิทจนถึงเช้านะครับถ้าเปิด หนึ่ง แอล ซี แล้วยังนอนไม่หลับอีกเนี่ยผมแนะนำ G-Night เลยครับตัวช่วยที่ทำให้คุณนั้นนอนหลับสบายหาซื้อได้แล้วนะครับวันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น รวมถึงร้านค้าสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปให้เพื่อนของคุณที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีหรือว่ามีแผนที่จะไปเที่ยวเกาหลีหลังจากหมดโควิดนี้นะครับได้รับรู้ด้วยนะครับว่าที่เกาะเชจูประเทศเกาหลีใต้นั้นก็มีเรื่องราวหลอนๆเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นที่เกาะเชจูประเทศเกาหลีใต้นี้นะครับผมต้องบอกเลยนะว่ามันมีเรื่องราวหลอนๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะครับในอดีตเนี่ยเคยมีประชากรที่อาศัยอยู่บนเกาะเชจูนี้เสียชีวิตกันเป็นจำนวนมากเลยครับจากการประท้วงรัฐบาลในช่วงเวลานั้นครับตอนนั้นเองเนี่ยมีผู้เสียชีวิตราวๆประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนถึงประมาณ สามหมื่น คนเห็นจะได้เลยครับและส่วนใหญ่ดวงวิญญาณเหล่านั้นเป็นวิญญาณของผู้บริสุทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับจึงไม่แปลกครับที่จะมีเรื่องราวของวิญญาณของการพบเจอเรื่องสยองขวัญเรื่องผีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นบนเกาะเชจูแห่งนี้ครับนอกจากนี้นะครับที่เกาะเชจูเนี่ยยังมีอีกลัทธิหนึ่งนะครับนั่นก็คือลัทธิเชมันครับลัทธินี้นะครับคนเก่าคนแก่ที่อาศัยอยู่ที่เกาะเชจูเนี่ยจะนับถือลัทธินี้กันมากพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าความเชื่อหลักๆของลัทธิเชมันเนี่ยเขาเชื่อเรื่องการทรงเจ้าเรื่องผีเข้าและพวกเขาก็มีหมอผีด้วยนะครับหมอผีเนี่ยก็ทำหน้าที่สื่อสารในการติดต่อกับดวงวิญญาณบนโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณอีกทีหนึ่งครับจึงไม่แปลกเลยครับที่บนเกาะเชจูนี้นั้นจะมีศาลเจ้าตั้งอยู่มากกว่า สี่ร้อย แห่งทั่วเกาะเลยนะครับจากเหตุการณ์ในสมัยก่อนนู้นนี่นั้นที่มีคนเสียชีวิตเยอะเนี่ยพอมันกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองที่เจริญเนี่ยสถานที่หลายๆแห่งเช่นพวกโรงแรมรีสอร์ทต่างๆเนี่ยเขาก็จะสร้างทับจุดที่มีคนเสียชีวิตในอดีตจนมันกลายเป็นเรื่องราวสยองขวัญอะไรต่างๆเหมือนอย่างถ้าบ้านเราก็เป็นเหมือนกับผีเอ่อเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างๆนี้ไปครับซึ่งเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะครับตอนที่เธอนั้นได้ไปเที่ยวเชจูกับเพื่อนๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาเมื่อหลายปีแล้วครับตอนนั้นเองเนี่ยเธอกับเพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจซื้อทัวร์กับบริษัททัวร์แห่งหนึ่งครับในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งในโปรแกรมทัวร์เนี่ยก็จะเป็นการไปเที่ยวเกาหลี สี่ วัน สอง คืนนะครับราคานี้รวมตั๋วเครื่องบินที่พักไกด์นำเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆอีกมากมายรวมหมดเลยราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตอนนั้นที่ไปเนี่ยไปกันเจ็ดคนครับมีผู้หญิงห้าคนมีหัวหน้าแล้วก็แฟนหัวหน้าครับที่เป็นผู้ชายตอนที่ไปเนี่ยเธอเนี่ยอายุน้อยสุดเลยครับก็เลยได้ไปนอนกับพี่ที่ทำงานอีกสองคนครับทำให้ห้องของเธอนั้นนอนรวมกันถึงสามคนและที่เหลือเนี่ยเขาเป็นแฟนกันเขาก็นอนคู่กันไปครับอีกสองห้องวันแรกของการเดินทางมาถึงที่ประเทศเกาหลีนี้นะครับก็มาถึงที่สนามบินนานาชาติเชจูครับก็มาพบกับไกด์นำเที่ยวซึ่งไกด์นำเที่ยวนี้ก็เป็นหนุ่มไทยที่อัธยาศัยดีการเดินทางครั้งนี้นะครับก็ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติซึ่งโปรแกรมแรกที่ทัวร์พาไปนั้นก็ไปที่พิพิธภัณฑ์หมู่บ้านเซจูวิลเลจเลยครับตอนนั้นเองเนี่ยเธอก็เดินท่องเที่ยวไปกับกลุ่มเพื่อนของเธอก็ไปเจอกับกลุ่มทัวร์ที่มาจากไทยจากต่างประเทศจากประเทศนู้นประเทศนี้มากันเยอะเลยครับเพราะว่าที่เชจูเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของประเทศเกาหลีเหมือนกันเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมาท่องเที่ยวตามซีรีส์ตามละครเรื่องโปรดอะไรของเขาบ้างกันไปนะครับเธอบอกว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยเขายิ้มแย้มแล้วก็เต็มใจต้อนรับนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับตอนนั้นเองนะครับหลังจากที่ไปเที่ยวที่เซจูวิลเลจเสร็จเนี่ยทัวร์ก็พาไปอีกสองที่ครับและพอตอนเย็นนั้นทางทัวร์ก็มีการพาไปไหว้พระใหญ่ซึ่งสถานที่แห่งนี้นั้นโดดเด่นเรื่องพระใหญ่สีทองตอนนั้นเองตัวของเธอกับทีมเนี่ยก็อุดหนุนด้วยการซื้อเทียนไหว้พระขอพรแล้วก็พับแบงค์ตามคำแนะนำของไกด์เลยครับ หลังจากท่องเที่ยวกันเต็มอิ่มมาทั้งวันนี้นั้นพระอาทิตย์เริ่มที่จะตกดินแล้วครับ ไกด์เนี่ยก็พากลุ่มของพวกเธอนั้นไปเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะครับเป็นโรงแรมระดับสามดาวแต่พอไปถึงเนี่ยเธอรู้สึกครับว่าทำไมโรงแรมแห่งนี้กับโปรแกรมทัวร์ที่เธออ่านมาเนี่ยมันถึงไม่ตรงกันครับทีแรกเนี่ยเธอก็ชั่งใจแล้วครับว่าทำไมถึงมีการปรับเปลี่ยนโรงแรมโดยที่ไม่ได้แจ้งอะไรล่วงหน้ากันเลยตอนนั้นเนี่ยไกด์ให้เหตุผลครับว่าโรงแรมที่จองไปตอนแรกเนี่ยทัวร์มันลงเยอะครับเลยเต็มไวแต่ว่าที่นี่ดีกว่านะห้องใหญ่กว่าโรงแรมที่จะไปตอนแรกอีกซึ่งก็ให้เหตุผลต่างๆนานานู่นนี่นั่นอะไรไปครับแต่ด้วยความที่ว่าโรงแรมแห่งนี้นะครับมันตั้งออกมาแยกจากตัวเมืองใหญ่ทีนึงซึ่งตึกของโรงแรมเนี่ยเป็นตึกสีขาวครับดูใหม่มากไกด์เนี่ยเห็นแล้วว่ากลุ่มของพวกเธอนั้นเริ่มที่จะไม่พอใจกับการย้ายโรงแรมในครั้งนี้ครับไกด์ก็เลยขออาสาเลี้ยงเบียร์กับไก่ทอดให้พวกเธอครับตอนนั้นเองเนี่ยกลุ่มของเธอกับเพื่อนร่วมงานต่างๆเนี่ยก็กินกันเสร็จเรียบร้อยก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำตอนที่แยกย้ายไปครับทุกคนก็บอกว่าเนี่ยเที่ยวกันมาขนาดนี้เนี่ยอยากจะนอนแบบไม่อาบน้ำเลยนะเนี่ยซึ่งอาการนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยมักจะเป็นกันเยอะเลยนะครับกับการที่ว่ามาถึงโรงแรมแล้วก็ไม่อยากจะอาบน้ำครับเพราะว่าอยากจะนอนลงไปเลยกลัวว่าถ้าเกิดอาบน้ำเนี่ยแล้วพอกลับมานอนเนี่ยมันจะนอนไม่หลับครับพอหลังจากกินเบียร์กินอะไรกันเสร็จแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็เดินขึ้นห้องไปแยกย้ายกันไปตามห้องต่างๆที่ได้รับกุญแจมาครับเธอบอกว่าลักษณะของห้องที่เธอได้นั้นเป็นเตียงเดี่ยวขนาดใหญ่สองเตียงครับแต่ก็ไม่สามารถขยับเตียงได้ครับเพราะว่าเตียงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวตัวของเธอนั้นจะนอนกับพี่คนหนึ่งที่ตัวเล็กส่วนพี่คนหนึ่งเนี่ยก็นอนอีกเตียงหนึ่งไปเลยครับคนเดียวเลยซึ่งระหว่างเตียงสองเตียงนี้นะครับมันก็จะมีช่องว่างระหว่างกลางที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรหลังจากนั้นครับทุกคนเนี่ยก็แยกย้ายไปอาบน้ำอาบท่าระหว่างที่รอกันอาบน้ำเนี่ยเธอก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปนั่งดูทีวีนู่นนี่นั่นไปครับพออาบน้ำกันเสร็จหมดทุกคนแล้วครับทุกคนเนี่ยก็เข้านอนกันในขณะที่กำลังหลับไปนั้นครับ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เธอนั้นกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นครับเธอก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงเท้าหนักๆครับแล้วก็เสียงเคาะประตูดังมาซึ่งเสียงนี้นะครับเป็นเสียงที่ไม่ค่อยดังมากครับแต่พอฟังไปเรื่อยๆครับเสียงเคาะประตูเนี่ยเหมือนกับว่าจะถูกเคาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกห้องเลยนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ห้องแรกๆจากทางเดินเป็นเสียงเคาะประตูดังมาไกลๆเรื่อยๆเรื่อยๆดังป๊อกป๊อกป๊อกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเสียงนี้มันเริ่มใกล้เข้ามาที่ห้องของเธอเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกใจแล้วครับแต่ด้วยความที่ว่าอาจจะคิดไปเองหรือมั้งเธอก็เลยตัดสินใจลืมตาขึ้นมาดูครับลืมตาขึ้นมาเนี่ยก็มองไปทางซ้ายทางขวาก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรผิดปกติเห็นเพียงแต่พี่ของเธอที่นอนหลับกันอย่างสบายเลยครับพี่คนหนึ่งเนี่ยนอนอ้าปากแล้วก็กรนเบาๆไปเฉยเลยตอนนั้นเนี่ยที่เธอลืมตามาเธอรู้สึกเลยครับว่าเสียงนั้นเนี่ยมันได้เงียบลงไปแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าบรรยากาศในห้องเนี่ยมันเงียบราวกับเธอนั้นหูอื้อเลยครับเธอจึงตัดสินใจหลับตาแล้วก็นอนอีกครั้งหนึ่งครับแต่สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดเนี่ยมันก็เกิดครับในตอนที่เธอกำลังพยายามหลับไปนั้นครับเธอได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มีใครนั้นมาเปิดก๊อกน้ำในห้องน้ำครับเสียงน้ำเนี่ยไหลออกมาจากฝักบัวตอนนั้นเองเธอรู้สึกแปลกใจครับแต่ก็คิดว่าคงจะเป็นเสียงจากห้องข้างๆในตอนนั้นเนี่ยเธอพยายามหลีตาดูครับมองไปทางซ้ายมองไปทางขวาทีแรกเนี่ยเข้าใจว่าพี่คนหนึ่งนั้นลุกไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าแต่พอมองดีๆแล้วครับทุกคนในห้องเนี่ยยังคงหลับสนิทกันเหมือนเดิม ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จะทำอย่างไรครับพยายามหลับตาเพื่อให้พ้นคืนนี้ไปได้เร็วที่สุดครับ ในความเงียบสงัดที่เกิดขึ้นนี้นั้นช่วงอึดใจเดียวครับหัวใจของเธอนั้นก็เต้นไม่เป็นจังหวะเลยทีเดียวเมื่อตัวของเธอนั้นได้ยินเสียงกระซิบมาจากปลายเตียงครับเสียงนั้นเป็นเสียงผู้ชายเนื้อหาเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเสียงนั้นเนี่ยพูดอะไรซึ่งภาษาที่เธอได้ยินนั้นเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนั้นเองครับเธอรู้สึกทันทีเลยครับว่ามีน้ำหนักบางอย่างเนี่ยมากดอยู่ที่ปลายเท้าของเธอลักษณะคือเหมือนกับว่าตัวของเธอนั้นกำลังโดนใครเนี่ยบีบเข้าที่ขาสองข้างของเธอเลยในตอนนั้นเองเนี่ยเธอเนี่ยเริ่มอึดอัดแล้วก็หายใจไม่ออกตัวเนี่ยเย็นเฉียบเลยครับพยายามร้องให้พี่สองคนนั้นช่วยแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับแขนขาเนี่ยขยับไม่ได้แล้วพยายามเปล่งเสียงดังเท่าไหร่ครับแต่ก็ไม่มีเสียงเลยครับเหมือนกับคนเป็นใบ้เลยในตอนนั้นน้ำตาเนี่ยไหลออกมาอย่างทรมานครับในใจเนี่ยก็พยายามท่องคาถาบทสวดชินบัญชรแต่ก็นึกบทสวดไม่ได้ครับท่องได้แต่อิติปิโสแล้วก็นะโมอยู่อย่างนี้วนไปวนมาในระหว่างที่กำลังนึกถึงบทสวดนั้นครับเสียงผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็พูดสวนขึ้นมาเธอเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องครับฉุดคิดทันทีเลยครับว่า ทางนั้นเนี่ยคงจะไม่รู้ว่าเราพูดอะไร คาถาบทสวดต่างๆเนี่ยคงทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเขาฟังไม่รู้เรื่อง ในตอนนั้นครับในหัวเนี่ยก็นึกถึงพระใหญ่สีทองที่เพิ่งจะไปไหว้มาเมื่อตอนเย็นนั้นก็เลยบอกให้ท่านเนี่ยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยอะไรต่างๆหลังจากนั้นครับเธอก็เปล่งเสียงออกมาแต่เสียงที่ออกมาเนี่ยมันแหบแล้วก็แห้งมากครับร่างกายตอนนั้นเนี่ยเธอเริ่มกลับมาขยับตัวได้แล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็กรี๊ดสุดเสียงเลยครับแต่ปรากฏว่าพี่ทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็ยังคงหลับเหมือนเดิมเหมือนไม่ได้ยินเสียงที่เธอร้องเมื่อสักครู่นี้เลย พอถึงในตอนเช้าครับเธอก็ตื่นไปทานข้าวกับพี่ๆแล้วก็ไปรวมกลุ่มกับคนอื่นที่ห้องอาหารของโรงแรมครับสีหน้าของเธอในตอนนั้นเนี่ยแย่มากจนถูกทักเลยครับว่านอนไม่หลับหรอแฮงเบียร์เมื่อวานหรอเธอเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับกับเหตุการณ์ที่เจอก็ตอบได้แค่ว่าอืมสงสัยจะแฮงเบียร์ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไปเจอไกด์ที่นำเที่ยวครับก็เลยเดินตรงเข้าไปถามเลยครับว่าไกด์ขอเปลี่ยนโรงแรมได้ไหมคะคืนนี้ ไกด์ก็ยิ้มครับแล้วก็ตอบมาว่ามีอะไรหรอครับ คืนนี้เราจะนอนที่นี่คืนหนึ่งครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยมันเต็มหมดแล้ว ตอนนั้นเองอ่ะเธอไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับพยายามร้องขอแค่ไหนทางไกด์ก็บอกว่าช่วยไม่ได้จริงๆครับมันเต็มหมดแล้วเธอก็ได้แต่เดินกลับไปที่โต๊ะอาหารครับตอนนั้นเนี่ยตัวของเธอนั้นกลัวมากครับจะไปโวยวายเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าพี่ๆส่วนใหญ่ที่มาด้วยกันเนี่ยก็ไม่มีใครเจอเหมือนกับเธอตอนนั้นเนี่ยสีหน้าของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนจนพี่คนหนึ่งที่นอนด้วยกันในห้องนั้นเนี่ยขอสมมุติว่าเป็นพี่เอแล้วกันครับ พี่เอเนี่ยก็ถามว่าหนูหนูเป็นอะไรอ่ะเมื่อคืนพี่กลเหรอทำให้หนูนอนไม่หลับหรือเปล่า เธอเองก็ได้แต่ขำแล้วก็ยิ้มเจือนๆสายหน้าบอกไปว่าไม่ใช่ค่ะพี่เมื่อคืนหนูนอนหลับสบายแต่ในหัวเนี่ยก็คิดตลอดเวลาเลยครับว่าจะเล่าเรื่องเมื่อคืนนี้พี่เขาฟังกันดีไหมแล้วพี่คนหนึ่งที่นอนด้วยกันในห้องนี้นะครับผมขอสมมติว่าเป็นพี่บีแล้วกันพี่บีเนี่ยก็บอกว่าเมื่อคืนเราท้องเสียหรือเปล่าอ่ะหนูพี่เห็นเราเดินไปเข้าห้องน้ำนานมากจนพี่เนี่ยเผลอหลับไปก่อนเลยตอนนั้นเนี่ยเธอหันไปหาพี่บีด้วยอาการตกใจสุดขีดเลยครับแล้วก็บอกว่าพี่เมื่อคืนหนูยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย หนูขอโทษนะแต่หนูคิดว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่ห้องของเราแน่นอนเลยค่ะพี่ แต่เธอก็หยุดเพียงแค่นี้ครับเธอก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวเมื่อคืนที่เธอเจอให้ฟังครับพี่บีเนี่ยก็บอกว่าเออพี่ก็ยังงงอยู่นะว่าทำไมเราเดินเสียงดังแล้วมันก็เงียบหายไปนาน พี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่เอนี้นะครับก็พยายามปลอบใจเธอครับว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยใส่แหวนของพี่ไปก่อนและพี่เอเนี่ยก็ยกแหวนให้ดูครับว่าแหวนที่พี่เอใส่อยู่มันเป็นยังไง แหวนของพี่เอเนี่ยมันเป็นสีเงินครับแล้วก็มีหินสีฟ้าพี่เอเนี่ยบอกว่าแหวนนี้เนี่ยพี่พกติดตัวตลอดเวลาเลยเวลาไปเที่ยวไอหินสีฟ้าเนี่ยมันจะคอยทำหน้าที่ไล่ความชั่วร้ายไปได้นะไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยคืนนี้เนี่ยใส่แหวนพี่แล้วก็นอนรับรองหลับสบาย หลังจากนั้นครับพอทานข้าวกันเสร็จก็เดินไปที่รถกันเพื่อไปเที่ยวต่อในวันที่สองครับคลิปนี้เนี่ยเธอบอกว่าเวลาไปเที่ยวเสร็จขึ้นรถมาเดินทางไปอีกที่นึงเนี่ยเธอก็จะนอนตลอดเลยครับเพราะว่าเหตุการณ์เมื่อคืนที่เธอเจอนั้นทำเอาเธอนั้นนอนหลับไม่เต็มอิ่มเลยครับพอหลังจากเที่ยวเสร็จทุกอย่างอะไรเสร็จครับก็กลับมาที่โรงแรมพอตกกลางคืนครับทุกคนเนี่ยก็เตรียมตัวจะเข้านอนกันแล้วพี่เอกับพี่บีเนี่ยก็เห็นครับว่าตัวของเธอนั้นพยายามมองเตียงมานานมากครับเหมือนกับว่าชั่งใจว่าตัวของเธอนั้นจะนอนเตียงไหนดีพี่เอเนี่ยก็บอกว่างั้นเลือกเลยหนูหนูอยากนอนเตียงไหนก็เลือกเอาเลยแต่ตัวของเธอนั้นก็บอกว่าขอนอนเตียงเดิมดีกว่าค่ะแล้วในคืนคืนนั้นครับพี่เอเนี่ยก็ถอดแหวนให้เธอสวมตามที่บอกเลยเธอก็ได้สวมแหวนของพี่เอแล้วก็นอนหลับไปครับเธอบอกว่าในคืนคืนนั้นเนี่ยเธอหลับเต็มอิ่มมากครับเพราะว่าร่างกายของเธอนั้นเหนื่อยล้าจากการไปเที่ยวมาจากการไปทำนู่นทำนี่มาตลอดทั้งวันด้วย รู้สึกทีครับตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาตอนเช้าแล้วครับตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงคนเข้าห้องน้ำ พอตื่นขึ้นมาครับเธอเห็นว่าพี่เอเนี่ยยิ้มให้แล้วก็ถามว่าหนูเป็นยังไงนอนสบายดีไหม เธอก็ยิ้มแล้วก็ขอบคุณครับแล้วก็บอกว่าพี่เอหนูขอบคุณแหวนที่พี่ให้มากเลยนะคะตอนนั้นเองนะครับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พี่บีเนี่ยเพิ่งออกมาจากห้องน้ำครับพี่บีเนี่ยพอเดินมาจากห้องน้ำก็รีบเดินมาหาเธอเลยครับมานั่งอยู่ที่ปลายเตียงด้วยสีหน้าที่แย่แล้วก็ถามตัวของเธอครับว่าหนูเมื่อคืนนี้หนูไม่ได้นอนอีกแล้วใช่ไหม พี่เห็นว่าเราเนี่ยนั่งอยู่ที่ปลายเตียงเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบในตอนที่พี่บีเล่าเนี่ยตัวของเธอกับพี่เอเนี่ยถึงกับตกใจมากๆเลยครับพี่เอเนี่ยขอยืนยันเลยนะครับว่าตัวของเธอนั้นเนี่ยนอนหลับสบายกว่าทุกคืนเลยด้วยความที่ว่าพี่เอเนี่ยคืนนั้นเนี่ยพี่เอเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับครับพอตื่นขึ้นมาทีไรเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่บีกับตัวของเธอนั้นนอนหลับกันตลอดเลยแต่พี่บีเนี่ยขอยืนยันเลยนะครับว่าเห็นตัวของเธอนั้นนั่งอยู่ที่ปลายเตียงจริงๆครับ หลังจากนั้นเนี่ยบทสนทนานี้ก็จบลงอย่างง่ายเลยครับเพราะทุกคนนั้นมองตากันก็รู้ทันทีเลยครับว่าเมื่อคืนที่พี่บีเจอนั้น น่าจะเป็นดวงวิญญาณดวงเดียวกันกับที่ตัวของเธอนั้นพบเจอนั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็พร้อมใจกันเก็บกระเป๋าแล้วก็รีบลงไปข้างล่างทันทีเลยครับแล้วพอเมื่อกลับไปถึงบ้านครับเธอก็เล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟังเพื่อที่จะได้ไปทำบุญให้กับดวงวิญญาณดวงนั้นครับผมก็ยังคิดนะครับว่าวิญญาณที่เธอไปพบเจอที่เกาะเชจูในโรงแรมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสวดมนต์หรือว่าเราทำบุญไปให้เนี่ยเขาจะได้รับผลบุญหรือรับส่วนกุศลหรือเปล่านะครับหรือบางทีถ้าเราเจออย่างนี้เนี่ยเราควรจะอุทิศส่วนกุศลหรือว่าสวดมนต์ไล่เขาไหมครับถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณนั้นเนี่ยเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเราควรจะทำยังไงดีครับถ้าเจอลักษณะแบบนี้มีใครเคยเจอเรื่องหลอนๆตอนไปเที่ยวต่างประเทศบ้างไหมครับแล้วตอนที่เจอเนี่ยคุณจัดการยังไงลองคอมเมนต์บอกทุกคนได้รับรู้ด้วยนะครับว่าเราควรจะฝึกสวดมนต์เป็นภาษาอังกฤษไหมหรือว่าควรจะฝึกสวดมนต์เป็นภาษาเอ่อท้องถิ่นที่เราไปเที่ยวหรือเปล่าหรือหรือต้องทำยังไงเวลาเจอผีต่างประเทศนะครับยังไงแล้วคอมเมนต์บอกทุกคนได้รับรู้กันด้วยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไปสำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนกลางคืนหรือว่าฟังอยู่ที่ประเทศเกาหลีนั้นขอให้คุณนอนหลับฝันดีจีไนท์ครับสวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.